โอ้โหเฮ้ยมันจบง่ายได้ไง
ไปเลย
อย่านะ
ลงไปที่
โอ้ no กูอีกแล้ว
อื ม เออ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แหมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ทำไมคุณต้องมาอยู่ตำแหน่งนี้ โดนคอมคอมโบเจมดิวไป ง่อยกระลอกเลย
อืมอืม
โอ้ไม่นะไอ้
เฮ้ย เหี้ยไม่ใช่มาตกที่กูอีกนะ
แต่รอบนี้ฉันสู้ได้อะ <laughs> สีอะไรดีวะ
โอ้โห
ขอร้องว่ามีไหม
ไอสัตว์กูกูไม่มีไอ้ไอ้เหี้ย
รับไป นี่สอดสีไม้คอลีนเพื่อน
โอ้โห
เอาไม่มีสีแดงกันเลย
จะเอาอีกเหรอโอ้โห
อ๋อ กูไม่มีเพื่อน
เหลี่ยมมันเยอะจังวะ
ดิวมีเยอะจังวะ
ดิวเหลี่ยมมันเยอะจังวะ
ต้อง เยอะอะสีแดงอ่ะได้ไปเยอะขนาดนั้น
เออ
เยอะเหี้ยกูอืมไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอ้โห
เดี๋ยว
กูก็ไม่มีสี
มันหลบสีกู
เออ กูไม่มีสีเหลือง
เดี๋ยวมันหลบสีกูไม่ได้
ตั้งเยอะไม่มีเหรอเพื่อน
<laughs> ใจร้าย
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
เย้ เออ
มึงใส่ให้สุดเลยน็อต
กูไม่มีสีเหลืองให้กู
กูฝากเอาไอ้เหี้ยนี่
<laughs> ก็กูไม่มีสีเหลืองอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
จั่วไปเอ้ยดิวไม่มีสีฟ้าโอเค
อย่างนี้กิถึงเล่นสนุกหน่อย สีฟ้ากูมีพืชภาพเลยแหละกูบอกเลย
เออ กูบอกเอ้า
เอา
เอ้า
เออ สีแดงกูก็ยังมีอยู่
เออ
ยังไง ยังไง
เฮ้ยไม่มีแดงนี่หว่าเอ้าเชียร์แล้ว
ไอ้เชี่ยกดไม่ทัน
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้อภัยตัวเอง
<laughs> ให้ตัวเองด้วยนะ เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม
อืม
อ้าว ไม่เยี่ยมแล้ว ทำไมไม่หามาทางกูวะ
มันไม่มีสีเอ้า
สีอะไร สีอะไร สีเขียว กูมีพึบพับบอกเลย แต่เสียใจด้วยกูอยากได้สีแดง
อืม ไม่เหี้ยนอกจากพวกมึงจะแกล้งกูแล้วเนี่ยอือหือ
<laughs> ดูสองคนนั้นดีกว่าแกล้งกูเนี่ย
แม่มึงดูสองคนนั้นดีกว่า
<laughs> ดูกูสิมึงดูกูสิไพ่กูเต็มมือเลย
สัตว์
อืม เฮ้ยสัญจรมันมีสีเขียว
โอ้โห
อืม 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 เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีฟ้าแล้วกัน มีเปล่ามีเปล่าไม่มีก็จัว <coughs> ทั้งคู่เลยจัวทั้งคู่เลย
อืม เฮ้ย
มาเอาอีกแล้วว่ะ เอาอีกแล้วว่ะ
เย้ย
เอาว่ะเปลี่ยนให้สีเขียวแล้ว
อือ
โอ้ข้ามไป น้องดิวจัดไป
<coughs> อ่า เจมันไม่มีสีฟ้าใช่ไหมเพื่อนกูขอโทษนะฟอดกูขอข้ามมึงก่อน ให้มันได้จั่ว
ไอ้เหี้ย
ให้มันได้จั่วให้มันได้จั่ว เออ งี้สิวะ อ่า
โอ้
เอากูอีกแก
ไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ยอะไรล่ะกูโดนกูโดน
อย่าบอกนะ อืม
กูไม่มีกูไม่มีไง
กูย้ำแค้นไหมสีฟ้า ไอ้เหี้ย เว้ย
จับแค้น
อ่าเยี่ยม
โอ้โห
ใส่สีฟ้าไปมีสีฟ้าอีกไหมฟอดใส่มา เออ
โอ้โห
อ่ะ อ่ะ คือโดนอีกแล้ว
สุด โอ้
กูกูไม่มีอะไร จะจะยื้อแล้ว
โอ้
กูยื้อสุดกำลังแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเดี๋ยวไม่มีสีแดงว่ะ อ่ะย้ำ ซ้ำซ้ำศพซ้ำศพ
อืม
อ่า
กูก็ไม่มีเหี้ย ยอมแล้ว
ไม่มี ไม่มีสีแดงกับสีฟ้า อื
อ๋อ
ม
น็อตมาถูกเกมว่ะ
อืม
เกมดีถูก
อ่า ยื้อยื้อมาเกมยื้อ
มีเว้ย
ไง เปลี่ยนสีแล้วป่ะ
อืม
อ่ะยังมีอยู่ ยังไม่มีสีฟ้าเหรอเพื่อน
อืม
เอาแล้วครับครับกู อ่าไม่เป็นไร เอา เขามีแล้วเพื่อน
เชื่อ ไม่มีว่ะ สุดแล้ว
เออกู ตอนนี้กูไม่มีละ อ่า
เอ้า
หมดกันแล้ว
ไม่มีเหมือนกันนะ
<laughs>
โอ้โห
สนุกจริงๆสนุกจริงเกมยื้อแหละ
จั่วอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงจั่วอะไรวะเนี่ย
จั่วรอบวงไง
โอ้โห
เปลี่ยนสีเพื่อน
เปลี่ยนเหี้ยอะไรกูไม่มี
เออ
จั่วอะไรเนี่ย
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เล่นกันเองแล้ววะเล่นกันเองแล้ววะเล่นกันเองแล้ววะ
เอา จั่วกันแล้ว
อืม ตาฉัน จั่วซะดิวโอ้โหยังมีอีกเหรอ
เอาแล้ว
โอ้โห
อืม
จั่วจั่วซะ เออ มันว่ะ
สุดเอ้ย
อ่า
อืม โอ
เออ้นั่นแหละกูรอด
ยจุกจุก
กูยังรอดอยู่ <laughs> สัญจรโดนอีกแล้ว
โอ้โห ซื้อแท็บเล็ตไหมเพื่อน กลัวไม่น่าพอแล้วหน้าจออะ
แหม
เปลี่ยนไปเล่นในคอมนะเพื่อนนะ อ่ะอันนี้ไป มีไหมไม่มีก็จั่วดิว อ๋อมีว่ะ หาเอ้ย
ไอ้เชี่ยพูดมากมันแบนกูเลยวะ
เกม เกม
มีไหมไม่มีก็จั่วดิวยังมีอีกว่ะ
เฮ้ย
ชิบหายละยังไงดีวะ กูไม่มีแล้วไง อ่ะมีอยู่มีอยู่มีอยู่ เออ
ว่าดิวก็ไม่มีหรอกมั้งเออนั่นแหละ
เอ
<laughs>
อดิวไม่มีสีเขียวหรอกจั่วซะ
เชี่ยไพ่ถึงกับหมดกองโอ้โห
ดุเดือดจัด ใส่ไป
อือหือ ไอ้เชี่ย มันจะเล่นเขียวกันตลอดไปไม่ได้นะ
อ่า กูหมดแล้วอะเขียวกู
วีระชัยคุณต้องตีกันนะ
กูไม่มีแล้วเพื่อน
มึงไปนะน้องจั่วละ
ไม่จั่ว
อ้าว
นัด
อ้า
<laughs> มึงไม่มีเขียว
มันก็เลยจะลงเขียวมาให้กูสินะ
เดี๋ยว
กูไม่มีโอ้โห
กูนี่หว่า รอบนี้เป็นกูโดน
ไม่เอาเหลือง
อืมให้แต่ละใบ มีทุกสี
ว่ะ
อ่าโอเค
อืม
<coughs> อ่า นี่แล้วกัน
ฟัน อื้อหือแทนกูทำไมวะ
กูไม่มีแล้วอะ
ฟันขอโทษป่ะกูไม่มีแล้วเพื่อน
เอาเชี่ย
กูไม่มีแล้ว กูหมดแล้ว
เฮียใช้คำนี้อ้างได้อีกแล้ว
ถ้ากูไม่มีจริงอ่ะคุณต้องจั่วแล้วเนี่ย
อืม ไปไป
เกมนี้โคตรยื้อเลยว่ะเอากลับมาที่กูให้
ยื้อจัด
ให้กูจั่วอีกแก กู
เออ
ก็ไม่มีอ่ะ
เออ
เออน่าอย่างนี้สิ นี่พอดีมี
อืม เอ้ย
เยี่ยมเลย เออ
โทษว่ะเจมส์ <laughs>
เจมเพิ่มให้ดิวสักสองใบดิ
เชี่ย
กูมีสีเดียว
สีแดงมาดิเดี๋ยวเพิ่มให้
กูมีสีเดียวอะ
เฮ้ยโอ้โหช่วยชีวิต
แดงเพิ่มสีแดง แดง ไม่เอาแดงวะ
อ๋อ ก็กูมีแค่สีฟ้ากูไปเล่นอะไรอ่ะเออ เอ้า
เรียบร้อย
อะไรครับเนี่ย
แชมป์แล้ว
เฮ้ย
แชมป์สองสมัยติดอ่ะ
จบ แค่นี้หรือเปล่า
Don't wanna sleep in, cause I got something to